นี้เป็นแนวทางที่เขาจะทำจุดชมวิวเพิ่มขึ้นบนยอดเขาสแกกรัง
สยามคนวิจัยป่าครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสังกัดรัตนบุรีมีพระธาตุมีเจดีย์
นี่จะจากที่เราไปดู
อยู่ด้วยเดี๋ยวรถก็จะเป็นทางเข้า มีการขายของขายอะไรอยู่ไปดูกันดูครับพระมีสร้าง
ฝาก
นั่นที่วางขายมี
มีจำนานอยู่
ที่จุดประทัดที่เป็นเสามังกร อ๋อสวยงามเข้ามานมัสการบูชากันได้นะข้างข้างล่างเป็นโรงพยาบาล นะครับ จะสามารถแยกได้เป็นสองทางก่อนเบื้องต้นนะครับทางนี้ก็จะไปสู่วิหารทรงเครื่องนะครับต่อไปอีกด้านหนึ่งเป็นบรรยากาศเมืองอุทัยธานีถนนเส้นกำแพงเพชรเข้ามา สู่แม่น้ำสะแกกรังสู่แถวเมือง นะครับเมืองรวงเส้นกลางขึ้นมาคือเส้นทางที่นำรถขึ้นมานะครับแต่ตรงส่วนนี้ก็คือเส้นทางที่เข้าไปทางวัดแล้วสามารถที่จะเดินขึ้นมาได้มาสู่ มณฑปนี่นะครับมาดูมณฑปเดินขึ้นมาแล้วเวียนปุ๊บมาสู่ นี่มาเจอมณฑปตรงนี้ว่าในมณฑปมีอะไรครับไปดูกันครับมีระฆังด้านหน้ามีธรรมจักร นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในมณฑปนี้เมื่อขึ้นมาในมณฑปก็เข้ามานะครับก็จะมี รอยพระพุทธบาทนะครับทางด้านนี้ที่เป็นรอยพระพุทธบาทอยู่ใต้มณฑปได้สร้างไว้นะครับเข้ามานมัสการรอยพระพุทธบาทจำลองได้ก็จะมีวิหารเป็นวิหารสองสามหลังนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรกันครับเป็นวิหารด้านในเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ครับลักษณะด้านในจะเป็นประมาณนี้
มิดหายไป
โกแล้วก็มีพุทธรูปในวิหารส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่
แสงรักคืน ความมั่นคงในความเคารพชาติจะนำ
เจ้าพระเจ้าอาวาสรอรับสังฆทานนะครับ ของวิหารเดี๋ยวพาเข้าไปดูทางด้านในนะครับเป็นอย่างไรครับนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ของเมืองอุทัยธานีพระบรมปฐมจักรี พระมหาชนก มีโกเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน เป็นจักรีนะครับ นี่ตัวนี้ ในสถานีนะครับมีใครบ้าง
นี่นะครับ
ก็เป็นชิ้นนี้รวมของ
ภาพ
บนยอดสเกยอดเขาสแกกรัง
ทั้งหมด
เมืองอุทัยธานีและบนยอดเขาสแกกรังนะครับภาพในอดีตถึงปัจจุบันทรักษ์สิงห์ชัย
สู่สัง
ทิตธรรมโมนะครับจากบาเทโวนะครับถ้าจะเดินลงจากวัดพระสันตคีรีเล่าเมืองอุทัย
ประเพณี
นะครับตั้งแต่สมัยเก่าเข้าน้ำบ้านสแกกรังนี่
ก็ก็ จำลองหมด
โลกนะครับเราไปถ่ายมาดูแล้ว
รูปต่างๆที่น่าสนใจเข้ามาชมเข้ามาดูกัน
ในปมีความงามที่ซ่อนอยู
ได้สำหรับคลิปเขาสแกกรังก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปห่น้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ต้นไม้ใหญ่เที่ยวเช้าแลฟื้
นะครับติดตามกันเยอะๆจะได้มีรายได้กันมาบ้างขอูบคุณมากสวัสดีครับ
นฟ ดอกไม้บาน